กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้ก็พบกับช่องสาวบัวไลพี่น้องไม่มีเป็นมือกล้องให้
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีปาลุง
มันยังบ่เจอคือเขาบ่เข้าหมู่ อ้าพี่น้อง
คนบ่คือหมู
บ้างไม่วง
คนบ่คือหมูเนี่ยนั่นเลย
แต่ขนาดปิ้งกันยังเห็นปะอัดซ้ำแม่ลูกนะอยู่คนละที่ไหมผู้พ่อนะผู้อยู่ผู้พ่อนะ <laughs> พ่อนะอยู่ลูก ลูกแม่แม่ไอพี่ปิ้งอยู่พี่ พ่อนะปิ้งอยู่พุ่นได้พี่น้องพี่
กินปลาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม พ่อน่ะปิ้งอยู่เตานั่นแม่ปิ้งอยู่เตานี่ลูกชายกินอยู่หมองนี่ <laughs>
มันฮอดพี่น้องเอ้ย
ทั้งนี้ก็วงหนึ่งพี่น้อง
ลุง
มันมากินน้ำหอมน้ำเน่าพี่น้อง
อืม สบายดีพี่น้องสองพาขาว
นั่งนิ้วนาย
ข้าหนึ่งผักคนเดียว
นั่งนิ้วน่ะทัดตาบ่มาเพิ่นมาเองเพิ่นว่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาแทนพี่น้อง
อืม
เงินใบยางเกาะทางล่างนะฮะเห็นไหมครับ
อืม บ่
ฮะมี
หืม
อืมมีเงิน
เงินบ่
อืม
บ่
จักเด้อเอาใบหยังบ่
พี่น้อง
เงิน
หาบ่
ตาหากินเถอะวะ
ใบยังเนาะ
ไม่ฟัง
ไปเช้า
อืม
เพิ่นอัน
พี่น้องเงินใบหยัง
สังเกตเบิ่ง สังเกตได้เห็นพี่น้องอันเงินนะเห็นเงินนะพี่น้อง
ตาบ่
เห็นเงินนะ
เงินขายเฮ็ดบ่ว่านี่แม่ให้
เห็นผู้ชายสำได้เนาะเห็นเห็นเงินอย่างสำนี้พี่น้อง
เห็นผู้ชายกับผู้บ่าว
อืม
คอยสนใจหนนะว่าสัน
<laughs>
สนใจไผ สนใจเจ้าหั่นแหละ
โอ้ย
คือสิโพดถ้าหากะเว้ากัน ผู้บ่าวเสือดำมือเลยแม่
อืม
เออ
พี่น้องเอากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องอืมื
อ ม
มา
อาหารแซ่บ
ต้มปลาปิ้งปลาเค็งใหญ่พี่น้องจำปลากับปลานี่
เขากำลังเว่าเรื่องงัวกันอยู่ในห้างเนี่ย
อืมเฉลยกันแม่ก็ได้ยินอยู่
โอ้พี่น้อง
เริ่มไล่เขาแล้ว
ยังเล็มยังเนาะนะเล็มยังเนาะเล็มเล็มปลาเข่ง
แบบว่า เอ้า คล้ายๆแบบ แต่เปิดทางมันนะนะ แต่มันสิเอา
โอ้
เอาแบบเอาแบบบกเกงบกกวนเลย
แน่นเอาแบบ
ก็เรื่องงูเสียพี่น้อง
อืม
แบบงัวไผเสียแล้วก็บ่เห็นแบบแบบเลอะเสียเลยนะเนาะพออะไรก็
งัวใหญ่ซอน
แล้ว
เสียแล้ว
งัวไม่ใหญ่ซ้อนก็เสียเลย
งวดเสียดำก็บ่เห็นยังบ่เห็นเลยนี่
เขาเกดำจากโตเกดำ
ล่าสุดตัวหนึ่ง
อืมบ่ย่างเลย
อันลายพัดแต่แล้วเขามันนี่ก็ลายโตเลยเนาะ
พอเช้า
อันมุงแขะแถบนี่นะ
โดย
บ้านในบ้านนี่ เขาว่าตัวเดียวเขา
แบบว่า แบบว่าพี่น้องเอ้ยแต่แต่ปกติแต่เก่าก็มีแต่เป็ดไก่หั่นนะเสียแต่เสียเลยแต่ว่าบัดนี้งัว
อืม
อืม เป็ดไก่เนาะ
งัวเสีย
อืมว่าหัน
แม่น
สีละสีเลยนะ
แม่น แต่ว่าบัดนี้ภาวะงัว
เฮาจื้อนะเป็ดไก่เฮาเฮาจื้อนะ
อืม นี่แหละ
งัวมันหัวโต
งัวเพราะยังว่าเสียแล้วเสียเลยอยู่พี่น้อง
นั่นแหละจ้ะ
งัวแม่ซ้อนก็เสียแล้วแล้วก็เสียเลยพี่น้อง
เที่ยแหละเที่ยเลยหาจนแข็งเลย
<laughs> หาจนเมื่อย
จนเหงาจนยาวว่าเทือนมันนะ
จนยาว เห็นหน้าผู้ชายรถ
อืม
มีแห้งงอเลือดซ้ำ <laughs> จนยาว
แม่เวลาเมื่อยๆแบบนั้นนะอีแม่ก็ต้องโทรหาผู้ชายได้แม่เด้อ
โดยข้าพเจ้า
ไม่สอน บอยแม่ให้เขายิ้มให้บาทหนึ่งก็หุ้ยมีแห้งเบาหยาวเลยแหละ
แม่อันยาววะ
เสียแล้วเสียเลยของมื้อนี้งัวกะ
นั่นแหละ
ไปแต่แบบว่าแล้วก็บ่ไปแต่จากเลี้ยงหยังนั่นแหละขนาดนั้นนะ
แบบนี้เนาะ
คือเรื่องแต่ผู้ชายแหละมันจังสิบ่เสีย
โพ บ่
อืม เอามันหย่อน
ผู้ชายก็หาเดี๋ยวว่าพี่น้อง
เอามันหย่อนอยู่เป็นฝูงเลย
ป๊าดโธ่ ไม่มีบ่ไหวดอกไม่มีเลี้ยงผมมีผู้เดียวก็ยังคือบ่ไหวเลย เสียไปหยั่วๆก็เป็นผู้โอบบ่ไหวยอมยอมยอมเนาะ ไม่มีเนี่ยบ่ไหวดอกขนาดนั้นแต่ขนาดผมมีก็ยังว่าเลี้ยงบ่ก่อนเลี้ยงบ่กุ้มแล้วกอดบ่หุบนะพี่น้องว่าซั่น
เรื่องกรอบบ่ฮู้มันก็สิบ่ฮู้
เป็นกระดอกบ้า
แอบเคินพี่น้องเอ้ย ผมมีนะแอบเคินแต่กูน่ะแอบมั่นใส
ปลาขอคือปลาปินะ มองมาเห็น
แล้วอีแม่ยายซอสมาให้ไผป่นปะโคนะ
แม่บอกเพชรอยากปนปลา
อันแม่เพชร
โอ
แบบแม่
้
ป้านะ
ทำ หาอยากป่นปลาคอ
ปลาดุกน้ำไหน
มีปลาดุกกับปลาขอได้
ปลาขอขัดก้นมาแซ่บอยู่ได้
แม่คำมันย่างแล้วว่าให้ป่นให้ได้สองตัว
โอ้
อากาศร้อนพี่เอ้ย มาอยู่ซีนะค่ายแน่
แม่น
อยู่
อยู่เทียงหน้าแห่งอยู่บ่ได้ซ้ำ
เงียบเงียบมันนี้เนาะห้องบ่มีพัดลมเนาะ
อืม
อันเทียงหน้าไม่มีแห่งน้อยๆพี่น้องไปเขาไปอยู่ในหันปัดไปแออัด
อืม อืม
อยู่ห่มหวานี่ ห่มบักใหญ่เลย บดมือห่มไหมนี่ห่มบดมือ
อยู่อยู่ตู้พัดมันฮ้อนแล้วก็สี
แม่น
มันมันต่ำ
แม่น
มาก็มีแห้งพี่น้องโอ้ย
อื
<laughs>
มตะกี้นี่อยู่เขาจะ
มาสิบโมง มานั่งเว้ากันชั่วโมงหนึ่ง
อืม
ยังลงหนอง อืม
ลูกน้องกับชั่วโมงหนึ่งบ่จะได้กินเฮือน
เป็นห้องบัตร
ง่ายสามบ่อนสี่บ่อนฟูตะกี้นั่งอยู่ฟู อืม
ขึ้นเมื่อเนี้ยจังได้กินบ่
อืม
เบิ่นน้ำนะมิ้ว
หืมน้ำมาสั่น
ปลาขอบ่มีน้ำนี่แม่
อืม
อืมแต่เป็นสะอาดเนาะ
นี่มันซาด
น้ำก็น้ำแท้น้ำหวานนะก็ตอนก็เอาลงเดี๋ยวกู
บ่ตอนมันก็ไว้ผลน้ำลังนะ
บ่ตักบ่โล
อืมบ่ต้องตั้งลงแบบนี้
บ่มิวปลาคอน้อยๆนะบ่จงให้ป้าก็ย่า
อืม บ่มากบ่
ป้าบ่มักน้อยๆนะ ก็ต้นใหญ่จงจงจงไว้ให้ป้าตักโลโด
จะเสียใจบ่
มิว ตักโล
อืม ตักลงมาหกยังกรอบบงดูผงมันหกก็แห้งแล้วถวยนะ หากินมันเบิร์ดนะตักลงมา
หืมบ้านมิวเอ้ยสังเกตได้เรียวเบิ่งพิตะกะมันปูมึงไงกินมัน
แล้วมันสมควรเปลี่ยนถ้วยแต่ทั้งเลยนี่
เด็ดโดดน้องมิวบ้านนี่ มื้อนี้ก็เพิ่นก็สิจัดเต็มอยู่พี่น้องพอลูกก็บ่มาผัวก็บ่มาว่าซั่นโอ้ยสิกินจังไงเอิ้นว่า
กินเผื่อลูกเผื่อผัวบ่
นานๆที่สิได้มีโอกาสมาบัดนี้
สิกินเผื่อลูกผู้ผัวว่าซั่นสิตูดไปตูดมาอยู่นี่แหละ มีไอ้สนพูน
เมื่อคืนมันก็
พี่น้องอิ่มเลย
นี่เดี๋ยวพี่น้อง
ได้เปิดหูเปิดตาได้อยู่
โอ้อย่างงี้เดี๋ยวคืนไปพอดละวงพูนะเออเมื่อคืนเพิ่นไปพอดละวงได้กับบัวเพิ่น
นี่ ว่าได้ยินเสียงเพลง
เมาหน้าพี่ช่าง
อัน ป้าลูกสาวอีกได้คืนเนี่ยโม่ นางมิวจัดหนักเด้อว่าเริ่มเด้อว่ะ
ว่าได้ยินเสียงเพลงเพิ่นนี่
สงสัยอันสงสัยสิบ่ป้าแต่หาตื่มเด้อว่ะ สิหาอันผู้ซอยเวียกเลยแหละเพิ่นซั่น เพราะว่ายังบ่ตามีแต่ไปเที่ยวบ่มีผู้เวลาเอาลูกซอยถ้านั่งก็เลยเสียหาผู้เอาลูกซอยพี่น้อง มันมีก็จะได้เอาสูตรนั่นแล้วมันจะสิได้ไปเที่ยวเนาะ
เอ้า
มิว
บ่มีแต่จอย
ให้ให้
ไปเที่ยวกัน ว่าเพื่อนไปเที่ยวเนาะแต่กี้นะ อยู่ได้ฮอดบ่ายสองบ่ายสาม
บอก ประเดี๋ยวนี้ดิ
สมมตินี่
หอแจ้ง
สิบโมงสิบเอ็ดโมง
บอกก็เดี๋ยวหอแจ้ง
อยากนอน
มันบ่ไหว
อืม
สภาพร่างกายบ่ไหว
ห้ามบอแต่ตะกี้น่ะเนาะเอาเดี๋ยวนี้บ่ได้บ่ได้พักผ่อนเพราะพี่เลยก็เลย
นี่ อย่าอะไร
ได้แล้ว
มีแต่
โอ้ยเนี่ยพี่อยาก
มีแต่ประหันปนีก็เลยบ่มีเวลาพักผ่อนก็เลยแบบ
ปลาขอยังอมหมูเบิดอยู่นี่
บอกอืม ไม่มีบ่อยากก็เรียกเบิ่งมีแต่ต้นน้อยๆ
อืม มันเป็นตะกินเธอข้าตัวน้อย
บ่อยากเฮา
ว่ามาแล้วเปิด
เฮาก็บ่อยากคือต้นน้อยน่ะบ่อยาก ไปตะกิน
เอา
อิ่มนะคะ
ไปเป็นน้ำ
บ่ไปตะแสะเว้ย
เราเราหนับกินได้
มาไหม ไม่ไม่
เดี๋ยวก็ปวดเจือด
อืมน้ำนั่นจ้ะ
มันเนี่ยชีวิตตัว นะเนี่ยเดี๋ยว
หึ หาพี่น้องเอ้ยลุ้นกันบัดนี้สามสามสามเจนี่นะ
ไม่ได้
ฮอนเด้อ
ไผสิไปก่อนกับไผ
ฮอนฮอน
หึ
แม่ยังมาเนี่ย หืม
ปิ้งปลาพี่น้อง
ผู้
ปิ้งบ่
เอามา ป้าตากที่หลอด มิวป้าตากที่หลอดห่อยำยาง อืมมันเด้อพี่น้องพะยา
มาเด้อพี่น้อง
อาหารเพียบมันนี่โอ้
เอามา
มาเที่ยวได้บ่ผิดหวังพี่น้อง
จำจ้อย จำยังก้อยซอยแส่มีเบิด
อืมมันตั้งขวดหนึ่งหู
เอาล่ะ
มาแม่
อุตส่าห์เสื่องไว้ยังเห็นอยู่
เฮ้ยมากินกับแม่สองคน
ยังมาถึงนี้ ยังมาทางดู
มามาจะมีอารมณ์
ที่เห็นน้ำ
โอ้ยกับใครละบอกอันเมามามีอารมณ์ไม่มีก็สิซื้อมากินต่างหากโลด
อืม
หมดแล้ว
คันเมามาได้จนเบิดสภาพมันตัว
อืม
มาเด้อพี่น้อง
ยิ้มเลยพี่น้อง
อ๋อผู้อันอันอันยังยังยังอิ่มเลยผู้
อิ่มแล้วมีซ้ายเรียกข่าวว่าให้โทษอัน มีซ้ายเรียกข่าวว่าให้รีบไปอันโจกผู้ซ้าย
บอก
แล้ว
ว่ามุมจะพอจังว่าอิ่มเลยพี่น้องเอ้ยว่าสั่น บ่แต่ได้ยินเสียงกันโทรมาแล้วอิ่มเลยว่า
โจกผู้ซ้ายเด้อสันอยู่อยู่น้ำคลองพุ่น
อืม
เดี๋ยวมองมันเย็นกว่าเนาะ
สังเกตอีแม่โลดลูกแล้ว
บอก
เขาว่าผู้ชายแล้วแม่ไปเห็นปวดกลัวลูก
ไปก่อนพี่น้อง
ลูกบ่ได้ลูกลูกแล้วหาวหันก็ได้
อุ้ยหาวันแต่ ไปผมเป็นน้ำคลองว่าซะเนาะอุ้ยบนผู้ แต่สิเย็นเนาะ
เย็นนะน้ำคลอง
อืม ทางไม่มีนะบ่เอาน้ำไฟดอกพี่น้องเขาจักได้เนาะเขาเห็นผู้ชายก็เสือโดดตัวมึงก่อนด้วยแต่ลงไปก่อนไม่ใช่จอดเด้อ
อืม
ว่าบ่เอาบ่เอาไปให้ผู้ชายไป
บ่ไม่มีเป็นคนย่านย่านน้ำคลอง
อืม
แต่ว่าการเห็นผู้ชายย่านโดดก่อนไม่ใช่จอด
ญาติว่าน้ำคลองนั่นจำน้องกันบวกหัวบวกหัวอยู่
ญาติอยู่ โดดท่วมโลด
และแค่ก็บ่ญาติเลือกบ่ญาติบอกให้ผู้ชาย
เห็นผู้ชายเอาไว้ก่อนมั้ง
เรื่องตายเอาไว้ลำลัง ผู้ชายเอาไว้ก่อนเรื่องตายไว้น้ำหลัง
ไปไว้ที่รางบ้าง อ๋อน้องมีนมาเปิดอันนี้ให้ลุงหน่อยนะ ขวดหนึ่ง
ยังขวดหนึ่งบ่
นี่นะ
นะเนี่ยนะ เนี่ยเบิดไหมกวดนะฮะเนี่ยนะ
นี่จะเป็นฟองแน่เลยและคนบดซิ่งนะเป็นสี่แหละ มันล้นพอ
ยังเหลือ
กวด ตื่น
อันพักกันอิ่มไม่ได้ยัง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 พวก
ลิ้นเอาด้วยแม่
ยังมันย่อยทุกใช้ยังมันย่อยเดี๋ยวจะมากินใหม่ได้เนาะ
ใจจอกเข้ามา มันเบิดแล้ว มันเบิดแล้ว
พอจังได้เปล่ากิน
อืม
ไปพ่อได้มันเบิดกัน
ทันที ยังไม่ได้แสดงยังครับ
อืม
ไปเลยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
หนาพอกันใหม่สบายดี
ยังไม่ได้อมหัวปลาเค็งให้เบิ่งเลย
สบายดีพี่น้อง
อมตัวปลาคอ
อืม
ปลาเค็งพอพระได้อม
มันปลาเค็งปัจจุบันน้ำหลังพี่น้องเขาอมหัวปลาคอแต่ไม่มีหัวปลาทันซ้ำอืม
อืม มีแต่คือแม่มี่ออกอย่างเดียว หลีกไปเฮ้ย
อืม
อืม
อืมพี่น้อง
เองเขาออกหนักนะ
ค่ะอันนี้เนี่ยมันบ่ทำไมเรื่องจริงนะพี่น้องเรื่องจริงทุกชายอยู่บ่ทันไม่มีเด้อ
ยันอยู่ทางหลังวะ
อย่าอยู่ทางหลังอยู่มีมีว่าไปก่อนบ่เห็นดอก พี่น้อง วันนี้ก็สุมาพระคุณพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
สบายดีพี่น้อง
อืมงานปลาเค็ง
ช่อง สาวบัวไลเด้อพี่น้อง
เค็งอะไร
ช่องผมมีเด้อพี่น้อง
เนาะ
สบายดีพี่น้อง
ขอบพระคุณล่วงหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี